ชาวราศีมังกรฮะกับ ดวงดีๆครับครึ่งเดือนแรกนะฮะของกันยา หนึ่งถึงสิบหก กันยานะครับถือว่าเป็นช่วง เดือนที่สำคัญนะครับมากๆเพราะว่าหลายคนในช่วงเดือนนี้นะฮะเป็นเดือนของการเปลี่ยนงานเลยนะครับหลายราศีนี่เขาเปลี่ยนงานกันนะฮะมาดูนะครับว่าคนราศีมังกรงานเป็นอย่างไรครับเรื่องแรกครับเรื่องของงานนะครับช่วงนี้ดาวการงานจะถูกใช้งานให้ไปแก้ปัญหาบ่อยขึ้นนะครับ ดาวการงานคือดาวพระศุกร์นะโคจรตอนนี้โคจรถอยหลังนะครับมันหมายถึงเรื่องของการโดนโยนงานที่คนอื่นทำไม่ได้มาให้ทำข้อสองครับช่วงนี้คนจะนึกถึงบ่อยนะฮะใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจหรือมีความทุกข์วิตกกังวล หรืองานมีปัญหาเขาจะนึกถึงเราบ่อยเป็นพิเศษนะฮะแล้วเราก็สามารถช่วยเหลือแล้วก็แก้ปัญหาให้เขาได้ด้วยเฉยเลยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะดวงเกี่ยวข้องเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองเด่นมากครับการพูดคุยนะฮะ แต่บอกก่อนนะฮะว่าผลของการเจรจาเนี่ยสำเร็จนะครับเพราะว่าดาวพุธกับดาวอาทิตย์อยู่คู่กันนะครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการถูกแก้งานนะฮะหรือว่าถูกเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่ามันจะเจอปัญหาอุปสรรคขลุกขลักก่อนเสมอนะครับต้องบอกว่าก่อนเสมอ เพราะว่าดวงเป็นแบบนั้นดวงมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องแก้งานต้องมีปัญหาในระหว่างการทำงานแทบทุกเรื่องนะครับฉะนั้น เราก็ต้องเข้าใจว่าโอเคนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ถ้ามันไม่ราบรื่นมันคือเรื่องปกตินะฮะจริงๆเลยคือปกตินะแต่ถ้าเทียบนะครับระหว่างช่วงเดือนสิงหานะฮะผมได้มองว่าช่วงเดือนกันยาเนี่ยเป็นช่วงที่มีความขลุกขลักน้อยกว่านะครับถ้าสมมติว่าคุณเดือนสิงหาคุณผ่านมาได้ กันยาสบายเลยนะครับผ่านได้อีกแน่นอนนะฮะแต่ว่ามันขลุกขลักนะครับต้องบอกล่วงหน้าเดี๋ยวถึงเวลา เราจะได้เตรียมอารมณ์แล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องการงานคนราศีมังกรมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะครับมันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ มอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็ได้งานที่ เราทำแล้วได้เครดิตด้วยนะครับ หรือได้หน้าแหละนะบางคนได้ตังค์นะครับ นั่นแปลว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยโอกาสจังหวะนะครับในเรื่องของงานเก่าก็ต้องทำงานที่มีปัญหาก็ต้องช่วยเหลือแล้วก็งานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ก็ทำได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับทีนี้ฮะมันก็ต้องมีอุปสรรคคือคู่แข่งนะครับทำอะไรช่วงนี้มันจะมีคู่แข่ง อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นใครก็ตามนะครับในช่วงนี้บางทีไม่ใช่คู่แข่งอย่างเดียวนะ คนแบบกลั่นแกล้งรังแกอิจฉาริษยาหรือว่าหมั่นไส้หรือว่าวางยาเรานะครับ ฉะนั้นต้องระวังนะฮะใครที่อยู่ราศีมังกรนี้เรื่องงานมีความขลุกขลักอยู่ตลอดเวลาแต่จะสามารถแก้ปัญหาได้ เรื่องงานมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆและสามารถทำได้ดีและเรื่องงานนะฮะมีคนกลั่นแกล้งรังแกนะครับอย่าไว้ใจคนนะครับช่วงนี้ถ้าใครรับปากอะไรกับเราไว้บางทีอาจจะมีเหตุปัจจัยไม่ทำอย่างที่เขาพูดนะครับฉะนั้นคุณระวังเรื่องคนหรือการทำงานร่วมกับใครหรือการรับปากอะไรใครคุณต้องใจเย็นหนักแน่นเพราะว่าจะมีคนยั่วโมโห ยั่วกิเลสหรือทำงานให้มันล่าช้าหรือทำงานที่ร่วมกันนะฮะร่วมกันเป็นทีมเนี่ยให้มันมีปัญหานะครับแล้วก็ไม่รับผิดชอบนะครับดังนั้นคุณระวังคนเป็นพิเศษนะแต่ผ่านได้ครับเรื่องเงินทองครับช่วงนี้หมุนเงินได้ทันมีข่าวดีเรื่องเงินทองเลยนะฮะถ้าใครที่อยู่ในราศีนี้มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินจาก เงินที่เราแบบตั้งใจและต้องการนะครับ ถ้าใครค้าขายขายดีนะฮะมีกำไรแบบเออแปลกๆก็มาด้วยนะฮะรวมถึงอันนี้ต้องระวังนะฮะระวังการเซ็นสัญญานะครับ ถ้าต้องเซ็นสัญญาอะไรกับใครคุณคิดหน้าคิดหลังแล้วก็อ่าน ทุก ถ้อยคำหรือว่าทุกหัวข้อดีๆเพราะว่ามันจะมีเรื่อง หมกเม็ดนะฮะ แล้วมันจะวุ่นวายมากครับเรื่องหมกเม็ดเหล่านี้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาดวงเด่นในเรื่องของการจัดการเรื่องเงินทองถ้าเดือดร้อนจะมีทางแก้ทางออกแล้วก็มีวิธีที่จะจัดการกับเงินทองหรือว่าปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับเงินทองเนี่ยเดี๋ยวมีทางแก้ทุกเรื่องนะครับอันนี้จุดเด่นมากนะฮะแต่รายจ่ายนะครับมันมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับข้าวของเครื่องใช้บางสิ่งมันเสียมันพังนะครับรายจ่ายที่ มีแบบปุบปับฉับพลันนะครับ ไม่คิดว่าจะซื้อก็ซื้อนะฮะแล้วก็ระวังได้ของที่แบบซื้อแบบถูกป้ายยานะครับแหมของเซลล์ลดราคาเต็มที่แล้วก็ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับราคาขนาดนี้หาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยซื้อมาแล้วก็เจอฮะ เลื่อนไปเลื่อนมาเดี๋ยวเจออีกฮะราคานี้เลยถูกกว่านี้ก็มีฉะนั้นซื้ออะไรแบบปุบปับฉับพลันต้องระวังนะฮะมันมีร้านอื่นถูกกว่าแน่ๆให้รู้ว่าในใจไว้อยู่ที่เราจะซื้อเพราะสะดวกดีหรือว่าถ้ารอของถูกจริงเดี๋ยวหาอีกเดี๋ยวก็เจอนะครับโอเคนะคุณจะได้รู้แล้วก็ประมาณเรื่องการเงินของเราถูกนะฮะต่อมาเรื่องความรักครับช่วงนี้คนที่โสดนะฮะดวงดีนะฮะโสดที่แบบเวลาคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีกับเราแล้วก็มีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เรารักคนที่เราชอบได้ด้วยช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรเล็งเขาเรียกว่าพินทุบาทนะครับพินทุบาทคือระวังความรักที่มีคนใหม่ๆเข้ามาหรือความรักที่อยู่ๆนะครับมันก็จากเพื่อนนะก็เรื่องเป็นผูกพันอยู่ๆเขาก็ เพื่อนมีอาการแปลกๆนะครับคุยด้วยอยู่ๆก็มีภาษาอะไรในการคุยหรือคุยด้วยอยู่ๆเขาก็เปลี่ยนแปลงไปนะฮะไปมาชอบเรานี่หว่าเลยนะครับมันจะมีอารมณ์แบบนี้นะฮะหรือมีคนแอบชอบอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมีแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะจริงๆกันเนี่ยช่วงเดือนยิ่งกันยานี่จะยิ่งเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าใครที่โสดอยู่ก็บอกนะครับว่าอยากมีคู่ช่วงนี้ก็ง่ายหน่อยหรือว่าอยากมีคนคุยด้วยช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับดาวความรักก็เด่นนะครับในช่วงนี้มีโอกาสจะพบเจอคนที่ถูกใจหรือว่ามีโอกาสสานความสัมพันธ์นะฮะต่อทั้งหมดนะฮะคนที่มีแฟนนะครับพบเจอแฟนเราแล้วก็ได้สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องถ้าสมมติว่าทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากันก็จะคุยกลับมาคุยคืนดีและมีดวงไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่าสานความสัมพันธ์ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามช่วงเวลานี้เหมาะกับการคุยนัดหมายนะครับหรือกิจกรรมอะไรก็ตามทำให้มีความสุขเป็นพิเศษนะฮะก็โอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมา พื้นดวงนะครับระยะเนี้ยนะมันเป็นระยะที่ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายครับมีดวงเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะแล้วก็ ระมัดระวังโรคประจำตัวนะครับใครเป็นภูมิแพ้ใครเป็นความดันใครเป็นเบาหวานใครเป็นไมเกรนต้องระวังเป็นพิเศษนะครับส่วนท่านที่ในวัยสวนะครับโรคประจำตัวเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเพิ่มหน่อยก็คือท้องผูกท้องเสียนะครับทานอาหารอะไรช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับอาหารการกินทำให้ป่วยไข้ไม่สบายได้นะครับประการต่อมานะฮะเรื่องของนอกจากสุขภาพร่างกายเป็น จะบอกว่า ถ้าอยู่ต่างประเทศนะครับในช่วงนี้มุมดาวเด่นนะครับในการพบเจอพูดคุยหรือว่าไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรกับใครช่วงนี้คนอยู่ต่างประเทศดวงดี เหมาะกับการนัดลูกค้าเหมาะกับการเจรจาต่อรองเหมาะกับการ เรื่องของถ้าใครโสดนะครับแล้วช่วงนี้ความรักถ้าเข้ามาก็ถ้าอยากสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องนะครับก็จะสนิทกันมากกว่าเดิมหรือถ้าจะจีบใคร โอกาสที่จะสนิทกันมากกว่าเดิมก็มีนะฮะความรักเริ่มเด่นนั่นแหละแล้วก็ประการต่อมานะผู้ใหญ่หัวหน้าช่วยเหลือนะครับท่านอยู่ต่างอยู่มาต่างประเทศนะครับ ช่วงนี้ถ้า มีอะไรคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าท่านจะช่วยเหลือได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ เขาเนี่ยเลขมงคลนะครับหนึ่งหกศูนย์เจ็ดเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขเก้าสีที่ถูกโฉลกคือสีฟ้านะครับสีเขียวนะฮะสีเหลืองนะครับสีดำนะฮะส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆคือสีส้มนะครับวันที่ดีนะครับมีดังนี้มีวันพฤหัสนะครับแล้วก็วันศุกร์วันที่ติดขัดคือวันอังคารนะครับก็เหมือนการทำบุญนะฮะช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราคนพิการทำบุญกับเด็กทำบุญกับการช่วยเหลือชีวิตคนหรือสัตว์นะครับอันนี้ดีมากๆแล้วก็ทำบุญกับบุพการีนะให้ท่านมีความสุขนะครับแล้วก็อีกประการครับในช่วงนี้ใครที่ เรียกว่าเรียนนะครับในช่วงนี้มีข่าวดีเรื่องของการเรียนการสอนการสอบการแข่งขันนะครับผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจแต่มันมีดวงบอกนะฮะว่าหลุดหลงลืมได้ง่าย คุณต้องมีสมาธิเยอะๆเลยครับถ้าใครที่ยังเรียนอยู่นะฮะแล้วก็อาจจะต้องทวน ทบทวนนะครับในสิ่งที่ทำในสิ่งที่คิดเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะตัดสินใจเร็วและพลาดมีสูงมันต้องรีเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าหาคนมาช่วยเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะหาคนมาช่วยตรวจสอบนะฮะมันจะดีเป็นพิเศษนะครับหรือว่ามันจะไม่พลาดนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ ท่านที่แต่ต้องบอกฮะท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับดวงในช่วงนี้ มันยากนิดนึงนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้มันจะยากพอสมควรนะฮะมันเป็นดวงที่มาจากความเหนื่อยมากกว่าเป็นดวงที่มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครถูกหวยหรือว่าอะไรช่วงนี้มีโอกาสทำบุญนะฮะเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ฝืนดวงนะครับหรือว่าง่ายๆคือเหนือดวงก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยถ้าได้อะไรมาก็แบ่งส่วนหนึ่งนะฮะเอาตังกำลังฮะไปทำบุญนะครับมันเหมือนกับบุญมันมาไวกว่าปกตินะครับแต่ก็ดีนะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของท่านที่ เดือดร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับในช่วงขวบ ถึงขั้นครึ่งเดือนแรกนะฮะมันมีดวงตัวช่วยจะมาทันเวลาเสมอหรือมาหรือมีไอเดียในการคิดในการแก้ปัญหาทันเวลาเสมอนะครับนี่คือดวงเด่นมากๆนะครับดวงดีนะฮะในช่วงครึ่งเดือน แรกนี้นะครับของกันยาโชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ